ครับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายแพทย์เจตน์ ศิรธรานนท์สมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ กรณีเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ท่านรองนายกสมศักดิ์เทพสุทิน ได้ออกสื่อร่วมกับอดีตอธิบดีกรมอนามัย และผู้ที่ระบุว่าเป็นผู้ป่วย อ้างว่าตนเองดื่มน้ำต้มใบมะละกอ รักษามะเร็งลำไส้ใหญ่ ระยะสุดท้ายที่ลามไปปอดแล้วหาย ภรรยาเป็นมะเร็งเต้านมดื่มก็หายเช่นเดียวกัน ได้มีการสาธิตวิธีต้มใบมะละกอและอ้างว่า มีผู้ป่วยรวมถึง 11 คนที่รักษาหาย สามารถตรวจสอบได้จากรายชื่อและโทรศัพท์ สร้างความตื่นเต้นให้กับประชาชน ในขณะที่มีคนในวงการแพทย์หลายคนไม่เชื่อ ได้พยายามติดต่อผมเพื่อให้สอบสวนข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ให้เกิดความชัดเจน กรณีนี้มีศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมแห่งชาติ ได้ติดต่อสถาบันมะเร็งแห่งชาติแล้วศูนย์ระบุว่าเป็น fake news ท่านรองนายกก็โต้ข่าวว่าไม่ใช่ fake news เพราะรักษาได้จริง ในขณะที่เภสัชกรหญิง ในตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการด้านการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ของโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ได้ออกมาให้ข่าวว่า แม้จะมีวารสารอ้างคุณสมบัติของสารในใบมะละกอ ว่ามีคุณสมบัติลดความเสี่ยงจากมะเร็ง บางรายงานก็อ้างสารอนุมูลอิสระในมะละกอ มีคุณสมบัติต้านมะเร็งเต้านมในหนูที่เป็นสัตว์ทดลอง แต่ก็เป็นเพียง case report และเป็นเพียงการศึกษาวิจัยในหลอดทดลอง ยังไม่มีรายงานงานวิจัยว่าน้ำต้มใบมะละกอ รักษามะเร็งได้ไม่ว่าจะเป็นการทดลองในสัตว์หรือในมนุษย์ ที่เป็น งานวิจัยในลักษณะ Clinical Control Trial ที่เป็นมาตรฐานสากลของงานวิจัยทั่วโลกรวมทั้งในประเทศไทย การเจอเคสที่หาย แล้วอ้างว่ารักษาหายได้จริง จึงนำมายืนยันทางการแพทย์ไม่ได้ ตราบใดที่ไม่ได้มีการรวบรวมเคสในลักษณะ Clinical Control Trial ดังกล่าว การที่คนระดับรองนายกและอดีตอธิบดีกรมอนามัยนำผู้ป่วยออกมาแถลงข่าวและออกสื่อ จะทำให้ประชาชนจำนวนมากเชื่อตาม มีผลเสียที่จะทำให้ประชาชนทั่วไปเข้าใจคลาดเคลื่อน และผู้ป่วย ที่เป็นมะเร็งหลายราย เสียโอกาสในการเข้ารับการรักษาจากแพทย์แผนปัจจุบัน และการเสียเวลาดังกล่าว อาจทำให้มะเร็งลุกลามขึ้นเกิดผลเสียต่อการรักษา ถือว่ายังมีข้อมูลน้อยมากที่จะนำมาใช้ในผู้ป่วยทุกราย ยกเว้นผู้ป่วย ระยะสุดท้ายและไม่มีทางเลือกอื่น วันนี้ท่านรองนายกได้เปลี่ยนมาคุมกระทรวงสาธารณสุขแทนกระทรวงยุติธรรม ความน่าเชื่อถือของท่านยิ่งสูงขึ้นแต่ผลเสียของข่าวนี้จะยิ่งขยายวงเพิ่มขึ้นอีก ผมหารือเพื่อให้ท่านระวังในการให้ข่าวในลักษณะนี้ และต้องการให้กระทรวงสาธารณสุขที่เกี่ยวข้องออกมายืนยัน มะละกอทั้งใบและผลไม้มีประโยชน์มากมายหลายประการทางการแพทย์ ไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มเกล็ดเลือดคุณสมบัติที่มีสารเบต้าแคโรทีนต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวหนังมีวิตามินต่างๆมากมายช่วยย่อยอาหารคล้ายกับพืชและผลไม้หลายอย่าง ผมจึงเห็นด้วยที่ท่านรองนายกจะสนับสนุนให้กระทรวงสาธารณสุขและกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกศึกษาวิจัยประโยชน์ของมะละกอทางการแพทย์ ให้เกิดความชัดเจนเนื่องจากประเทศเรามีวัตถุดิบมากมายและมะละกอสุกยังเป็นผลไม้ประจำฤดูกาลที่พบได้ทั่วไปในประเทศอีกด้วยขอบคุณครับ